นี่ มาอีกแล้ว มาแอบถ่าย แม่ค้าขายลูกชิ้นก่อน <laughs> เห็นแกขายดีไงวันนี้ น้ำเหลืออยู่ไม่ถึงครึ่ง
เข้าไม่ได้
กี่ขวดแล้วเนี่ย
เขาก็ได้อีกละ
1 2 3 4 5 6โอ้เหลือน้ำอยู่6 ขวดเองพี่หน่อย
ไม่ได้ลอง
ไม่รับคนละครึ่ง
ปรับระบบ
ระบบล่ม <laughs>
งั้นลองใหม่อีกรอบ
จะหมดตู้แล้วนะครับหมดแล้วหมดเลยแม่ค้าบอกเหลือแต่น้ำแข็ง
ทิ้งไว้สักพักก่อน เมื่อวานนี้ก็เป็นแบบนี้แหละแต่ก็สักพักก็ใช้ได้
แม่ค้าบอกเหลือแต่น้ำแข็ง ขายดีแบบไม่เผื่อแผ่ชาวบ้านเลยนะ ขายดีแบบไม่เผื่อแผ่ชาวบ้านเลยแม่ค้า แม่ค้าขายดี ก็เลยมา ช่วยแม่ค้ารีวิวหน่อย
อันนี้น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มซื้อเด้อน้ำจิ้มที่ทำเองหมด
น้ำจิ้มทำเอง
ซื้อวันเนี้ย
ซื้อ
ไปขาย
เพราะคงไม่มีเวลาทำหรอกมั้งขายดีขนาดนี้
ไม่วันนี้หมด น้ำจิ้มหมดก็เลยขอซื้อเข้ามาก่อน
คงไม่เสียบเพิ่มแล้วมั้งเนี่ย
ไม่จ้าฝนมันลงพอ
ฝนมันตก เหลือไม่กี่ไม้เอง ขายมั่งแถมมั่ง <laughs> เดี๋ยวมันก็หมดเองเหลือไม่กี่ไม่ถึง2 4 6 8 10 11 12 13ประมาณ ไม่ถึง20ไม้เลย
ก็ไม่หมดแล้วแล้วฝนมันลงด้วยแล้วก็วันนี้น้ำเปล่าอะไรก็ไม่ซื้อเลย
เออ ใช่เหลือไม่ถึง 20 ไม้เลย
ปิดมันเลย
วันนี้ลงไปหาหมอก็เลยกินก๋วยเตี๋ยวมายังอิ่มอยู่ คงไม่ได้ อุดหนุนแม่ค้าขายลูกชิ้นหรอกวันนี้
วันหน้า
ไว้วันพรุ่งนี้ก็แล้วกันเพราะยังอิ่มอยู่ กินผักแบบ หมดเป็นกระจาดเลยไง ก๋วยเตี๋ยว40 บาทแต่ผักเขาหมดเป็นร้อย <laughs>
ผักอะไรดีเยอะ
ฮะ
กินผักอะไรดี
<coughs> มันมีถั่วงอกมีไอ้นี่ไงโหระพามีมะระ
โอ้ยของชอบเลย
กินกับมะระก็อร่อย
25
นะครับ
คนละครึ่งเลย
รับคนละครึ่งแต่วันนี้ไม่ครึ่งครับผม <laughs> รับคนละครึ่งแต่วันนี้ไม่ครึ่ง
เข้าแอปไม่ได้แอปเป็นอะไรไม่รู้
จ่ายเองไปก่อน <laughs> แล้วค่อยมาย้อนใหม่ทีหลังเนี่ย
ก็น่าจะวันนี้น้ำจิ้มบอกค่อยเผ็ดปานใด คนล่มบ่อยๆดิ
ขายดีมั่ง
คนใช้เยอะด้วย
ขายดี
ช่วงเย็น
แอบถ่ายน้องปุ๊กกี้ก่อน
มันไม่เผ็ดถ่ายเลยแต่มันแบบโลกแตก
<laughs> แอบถ่ายน้องปุ๊กกี้ก่อน
เด้อ ยิ่งอืดอยู่
โอ้ย
กลับมานอนทั้งวัน
น้ำพี่หน่อยก็แบบว่าหมดกี่ลังครับวันนี้นะ
เมื่อเช้าสามแล้วไปเปลี่ยนอีกสามเป็นหกหกลังเหลืออยู่เศษแค่นี้
หก ไม่ถึง5 ขวดมั้ง2 4 6 2 4 6 6 ขวด เหลืออยู่6 ขวด
ไม่ได้
หาเสียงพยาแว่นหาซื้อให้กินบ่เดี๋ยวนี้
ฮะ
มารอสักพัก
โอ้ยไม่ได้ซื้อเด้อเงินใครเงินมันเดี๋ยวไม่เห็นเหรอคนละครึ่งเนี่ย
โอ้คนละครึ่งคนละครึ่ง
<laughs> นี่คนละครึ่งนี่จ่ายใครจ่ายมันร้านนี้บอก
เข้าแอปยังไม่ได้เลยหนูเอาไปก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยลองมาสแกนใหม่
คนละครึ่งจ่ายใครจ่ายมัน
ลูกชิ้นได้แล้วจ้ะของที่เขาดูไม่มีทอนให้
ลูกชิ้นลูกชิ้น
เอาอะไรดีคะ
หมดแล้วหมดเลยแม่ค้าบอก
เอาเลยตายังไม่ได้ทอนเลยพี่แว่นมีแบงค์ย่อยถึง100ไหม
ไม่มีมันพี่มีอยู่เอาพวกกี้เอาของพี่ไปก่อนก็ได้
พี่อยู่กี่บาทอ่ะ
ฮะ
พอไหมอ่ะ
ทั้งหมด40จ้า
เอาของพี่ไปก่อน
มีแต่แบงค์ 500กับแบงค์ร้อย
ยืมพี่แว่นก่อนก็ได้งั้นนะ ขอว่าเหรียญมีหรือเปล่าไม่รู้
หืม
ดูเหรียญ แต่เหมือนว่ามันไม่มี
ก่อน
มันมีแต่มันไม่พอ
มีไหม
ไม่ได้ก็ค่อยพรุ่งนี้
มีอยู่20 บาทเองเหรียญอ่ะ
เหรอ
เอามา20ก็ได้ยืม 20
เอาเปิดเอา เนี่ยแหละอยู่ในนี่แหละ มันมีแบงค์ย่อยอยู่รู้แล้ว มันต้องบีบเข้าไปดีๆก่อนเออเหรอ
อ๋อ
นั่นแหละ
ยืม20นะ
อ่าโอเค
อ่ะยืมพี่แว่นให้ก่อน
เพราะว่า แม่ค้าเขากลับแล้วเขาจะ
เฮ้ยมันฝนตกระบบเลยขี้เกียจ
เขาจะกลับเลยมั้งแกไม่คงไม่เข้ามาอีก
นี่เลยเอานี่ส่งไว้ให้ด้วย
อืม
ให้เขาขายกันไปเถอะน้ำเนื้อหนูกลับบ้านละเพราะพรุ่งนี้ต้องทำของเยอะ ไปทำน้ำจิ้มก่อน
ที่นี่เหรอที่โรงเรียนตำรวจนี่เหรอเขา
ใช่
2 วันเหรอ
รับวันเดียวแต่ว่าพรุ่งนี้มันจะเป็นไอ้แยกแยกค่ายเด็กน้อยเลยสั่งไปส่งให้แต่เช้า
เขาสั่ง
ลูกครูตุ๊กตาเขาจบทั้งสองคนไงฝาแฝดอ่ะ
จากโรงเรียนตำรวจนะ
จ้ะตำรวจทั้งคู่ทั้งพี่ทั้งน้อง เขาเลยจะเลี้ยงพวกในกลุ่มเขามั้ง
ขายดีขายดี เสียบมากี่ตู้เหรอวันนี้ตู้เดียว
สอง
รอบสองรอบ
ตู้แรกเต็มแล้วก็มานั่งเสียบไปขายไปลูก
มีไปทางด้วยนะ
เสียบไปขายไป
มาตั้งแต่หกมาตั้งแต่ออกมาตั้งแต่6 โมงเช้ากลับทีนึงทุ่ม
เกือบทุ่มครึ่ง กลับที่4 ทุ่ม ไม่อวยให้ดูไป
ถ้าไม่มีเงินก็ ถ้าไม่มีเงินก็มายืมแม่ไอแม่ค้าขายลูกชิ้นก็ได้นะเนี่ย
ถ้าบอกมีก็ไปสแกนพรุ่งนี้ คันบ่มีเอาไว้ยิงพรุ่งนี้ก็ได้บ่เป็นหยัง
หามันบ่เข้าหามันยิงบ่ได้
เอา <laughs> กลัวจะแบบมีกันเพราะยิ่งเข้าออกไปไหนยากด้วย เอารถจะเอารถคันนี้ไปซ่อมกำลังเอาคันสีดำไปไอ้นี่ละไปให้เขา ทำใหม่
พี่ต้องใส่สเตอร์ใหญ่ๆอ่ะ
เปลี่ยนแล้ว
กับโซ่ใหญ่
เบอร์42เดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่
เอาใหญ่สุดเลยไงมันไม่งั้นมันจะพี่บรรทุกของเยอะขนาดนี้โอ้โห
ทั้งน้ำแข็งทั้งถังลังน้ำ
เออ แค่ลังน้ำนี่ก็ปาเข้าไปเป็น10ลังแล้ว น้ำแข็งอีก ตู้นี้ถังอีกสองถังอีกโอ้โหมันเกินกำลังมันแล้วมั้ง
ก็เลยเอาคันนู้นมา รถกองรอซ่อมอยู่ ให้ลุงแกต่อให้อยู่ ไม่รู้แกจะว่างไงทำให้เหมือนตามแบบ
ร้านนี้เข้าร่วม โครงการ คนละครึ่ง <laughs> แต่วันนี้จ่ายก็จ่ายเองก่อน <laughs> ฮะ
แล้วเดี๋ยวนี้มันไม่ได้โอนเงินเป็นพร้อมกันหมดเลยนะเดี๋ยวมันโอนสองขยัก
อะไรนะ
ถ้า G Wallet จะโอนเข้าให้ภายในเที่ยงของวันถัดไป
เหรอ อืม
แต่ถ้าเป็นคนเป็นที่รับจ่ายให้เราน่ะ จะถัดไปอีก18 นาฬิกาของวันถัดไป
เหรอ
8 นาฬิกาของ ใช่ เราก็ต้องสำรองไว้ก่อนไม่งั้น
อ่า ขอพักยกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปต่อกันที่ลานเซิร์ฟว่าจะมีคนไหมครับวันนี้
จะ
เดี๋ยวไปเจอกันที่ลานเซิร์ฟครับผม ครับผมก็ ตัดภาพมาตรงที่ เดอะแก๊ง <laughs> เดอะแก๊งกำลังกิน ข้าวกันอยู่นะครับเพราะว่ามีคนมาให้อาหารครับผมเดอะแก๊งครับผมเดอะแก๊ง ก็เลยตัดภาพมาตรงนี้ครับ <coughs> มาให้ดู ว่า มันมีระเบียบ ขนาดไหนครับ มันมีระเบียบ ในการกินมากเลยมันไม่แย่งกันนะครับ ใครจะมาบอกว่า แย่งกันเหมือนหมามันไม่ใช่นะครับดูระเบียบของหมาครับผม ดูระเบียบวินัยของหมาครับในการกิน หมามีระเบียบมากเลย ดูครับดูครับ ใครว่าแย่งกันเหมือนหมาไม่ใช่นะครับ <laughs> ดูวิธีครับผม